สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ที่บอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นรถกระบะ โตโยต้า ไทเกอร์ D4D ค่ะ มี ABS นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปค่ะทุกท่าน เครื่องดี แอร์เย็น เพลงมีฟัง ความร้อนปกติ ล้อแม็กสวย เล่มพร้อมนะคะ ภาษี หกแปด ค่ะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เก็บงานมาเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือซื้อไปเติมน้ำมันใช้งานกันได้สบายๆค่ะทุกท่าน ไม่มีผุนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ทนทานขับใช้งานได้ดีค่ะ ผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วย ราคาคันนี้นะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ลดได้นิดหน่อยนะคะ สนใจนัดดูรถทดลองขับค่ะ แถวบางซื่อกรุงเทพมหานคร รายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิป สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม และนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ